อยู่ที่วัดขุนอินทประมูล ชื่องานร่มโพธิ์ทอง ไหว้พระนอนขอพรพระใหญ่ วันที่ 4 ถึงวันที่ 13 กรกฎาคม 2568กลางคืนมีประกวดร้องเพลงด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จุดถ่ายรูป backdrop ถ่ายรูป มีชิงช้าสวรรค์ ชิงช้าสวรรค์อยู่นั่น แล้วก็มีนี่ จุดถ่ายรูปเยอะแยะเลย มีดอกไม้กลางคืนก็จะเป็นไฟ มีร้านค้าเยอะ ร้านต้นไม้ก็มี ขายทอง <laughs> ตอนนี้3 โมงกว่า ร้านยังเปิดไม่ครบ โอ้โห ยังมองล้วนล้วนล้วน โน่นข้างในหลายซอยเลย ต้นไม้ข้างในต้นไม้เต็มเลย มีร้านค้า นี่กระท้อนนี่กระท้อนนี่ มีข้าวด้วย มีบะหมี่ มีข้างโบสถ์นะ ข้างโบสถ์ ร้านค้าเยอะมากเลย ลูกเทียน ปลา นี่ชา ผ้าไหมผ้าไหม อันนี้ร้านเครื่องนวด <laughs> หมอบุรีรัมย์อ่ะ กะลานี่สำหรับนวดเท้าใช่ไหม อ๋อนู่นวัน บุรีรัมย์ไกลเลย อะไร แว่นตา พระนอนวัดขุนอินทประมูล นี่ประกวด เวทีประกวดร้องเพลงนะครับ ช่วงกลางคืน นี่โต๊ะกรรมการ ตรงนี้ก็จุดถ่ายรูป กลางคืนก็จะมีไฟนะ ตรงนี้ทำแล้วนี่ เมื่อก่อนเป็นสระบัวหน่อยนี่ก็ถมแล้ว ทำใหม่ มีกินนารี ปลูกต้นโพ พระศรีมหาโพธิ์ ตรงนี้ก็จะเป็นอุโมงค์ไฟ นี่สะพาน ประมาณคืนช่วงค่ำเราจะสวยนะ มีไฟ มีสวนดอกไม้หย่อม อันนี้ดอกสีขาวล้วน เนี่ย กลางคืนจะเป็นไฟสวย เป็น แนวจีนนะ แนวจีน นี่มังกร มังกรแนวน่ารัก ช้างสามเสียน โอ้ทำสวยเนี่ย รอบเลยนะ รอบเลย ดอกพิโทเนีย พิโทเนียสีขาว มันจะมีสีฟ้า สีขาว อันนี้สีขาวเต็มเลยทั้งแปลงเลย พิโทเนีย